กระทรวงกลาโหมอังกฤษกล่าวในวันอาทิตย์ว่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียน่าจะมีจำนวนทหารที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรายวันมากที่สุดตั้งแต่เริ่มบุกยูเครนมาแล้วเกือบ1ปีเต็มครับ ฝ่ายกลาโหมของอังกฤษเปิดเผยเรื่องนี้จากการอ้างข้อมูลของยูเครนที่ว่ารัสเซียน่าจะมีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตเฉลี่ย 824 คนต่อวันในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งมากกว่าช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมถึงกว่า 4 เท่า และกระทรวงกล่าวว่าสถิติที่อ้างอิงจากฝั่งยูเครนน่าจะมีความแม่นยำ กระทรวงกลาโหมอังกฤษกล่าวด้วยว่าปัจจัยที่ทำให้รัสเซียสูญเสียหนักในเวลานี้มีหลายประการ เช่น บุคลากรที่ไม่ได้รับการอบรมเพียงพอ การขาดการประสานงานกัน และปัญหาเรื่องทรัพยากรที่ไม่พอบริเวณด่านหน้าของการต่อสู้ อังกฤษซึ่งโพสต์ข้อมูลข่าวกรองนี้บน Twitter ระบุด้วยว่าฝ่ายยูเครนเองก็เสียหายหนักเช่นกันครับ
Наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн.
เมื่อคืนวันอาทิตย์ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้
Переговори відобразилися в оборонних
กล่าวใน รายงานประจำวันว่าเขาขอชื่นชม
рішеннях партнерів
ความเป็นมืออาชีพ
як на Рамштайні, так і за час
และความพยายามของเจ้าหน้าที่
20.
ที่ช่วยกู้ระบบไฟฟ้าให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ระบบถูกโจมตีโดยโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียเมื่อวัน ศุกร์
Дякую кожному нашому воїну, хто не дає окупанту оточити Бахмут,
เขาระบุว่าแม้จะมีไฟฟ้ากลับมาใช้อีกครั้ง
знищує
แต่จะมีการบริหารตารางการจ่ายไฟฟ้าที่จะทำให้เกิดช่วงเวลางดใช้ไฟในสัปดาห์ที่เริ่มต้นในวันจันทร์นี้ตามรายงานของรอยเตอร์ครับ
нашу.
ขณะเดียวกันรัสเซียยังโจมตียูเครนในช่วงสุดสัปดาห์และพยายามบุกเข้าทางเหนือของยูเครนเพื่อขยายการยึดพื้นที่ ผู้ว่าการเมืองนิโคโพลเชอร์ฮิลลีแซกกล่าวว่ามีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีก1คนที่เมืองดังกล่าว โดยรัสเซียโจมตีอาคารที่พักของประชาชน4หลัง รวมถึงโรงเรียนฝึกอาชีพและสถานบำบัดน้ำเสีย ที่นครคาคิฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของยูเครนโอเลซิเนบอฟผู้ว่าการเขตกล่าวว่ามีผู้บาดเจ็บ1รายหลังจากที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธ S-300 ยิงใส่ระบบโครงสร้างพื้นฐานในช่วงค่ำคืน กองทัพรัสเซียกล่าวว่าได้โจมตีสถานที่ซึ่งเกี่ยวข้องกับการประกอบรถหุ้มเกราะในเมืองดังกล่าว และในคืนวันเสาร์บริเวณเขตซาปอริเชียและดอนเนสซึ่งบางส่วนอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย โดรน5ลำของรัสเซียถูกยูเครนยิงตกตามข้อมูลของกองทัพยูเครนครับ ท่ามกลางการโจมตีรอบใหม่ของรัสเซียกองทัพยูเครนรายงานว่าฝ่ายรัสเซียประสบปัญหาในการขยายแนวรุกเมื่อเข้าใกล้วันครบรอบ1ปีของสงครามในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เลขาธิการสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนโอเล็กซี ดานิลอฟกล่าวผ่านโทรทัศน์เมื่อคืนวันเสาร์ว่าทหารของเราขับไล่การบุกของรัสเซียอย่างทรงพลังมาก ขณะเดียวกัน เยฟกินี พริโกซิน หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์กรุ๊ปซึ่งเป็นทหารรับจ้างของรัสเซีย ระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ว่าสงครามครั้งนี้อาจจะดำเนินไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขากล่าวว่าอาจใช้เวลา 18 เดือนถึง 2 ปีสำหรับรัสเซียในการยึดดินแดนทั้งหมดในดอนบาส ซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมทางตะวันออกของยูเครน พริโกซินบอกด้วยว่าสงครามอาจยืดยาวไปถึง 3 ปีถ้ารัฐบาลมอสโกต้องการเข้ายึดพื้นที่ชายแดนที่อยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำ
Сегодня был взят населенный пункт Красная Гора штурмовыми отрядами ЧВК «Вагнер».
ดนีเพอร์
После взятия Соледара и массовой шумихи.
กระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุในวันเสาร์ว่าข้อมูลจากฝั่งหน่วยงานราชทัณฑ์ของรัสเซียชี้ว่าจำนวนการใช้นักโทษรัสเซียที่มารบในสงครามครั้งนี้ลดลงตั้งแต่เดือนธันวาคม ซึ่งอาจเกิดจากการที่นักโทษเริ่มทราบข่าวความจริงที่โหดร้ายในการทำงานให้กับแวกเนอร์กรุ๊ปในยูเครน กระทรวงกลาโหมอังกฤษกล่าวด้วยว่าตอนนี้รัสเซียเผชิญกับตัวเลือกที่ยากลำบากว่าจะใช้กำลังทหารจนหมด หรือลดทอนเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือเดินหน้าต่อไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง กองทัพยูเครนรายงานเมื่อวันเสาร์ด้วยว่ามอสโกกำลังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทหารของตนใกล้ๆกับเมืองไลแมนและบาร์มุตโดยมุ่งเน้นระดมทรัพยากรในหลายจุด รวมทั้งอาดิฟกาและโนโวพาฟสโลฟส์ทางตะวันออกและทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนครับ ขณะเดียวกันเลขาธิการใหญ่องค์การนาโต้ร้องขอให้นานาประเทศพันธมิตรเร่งผลิตและนำส่งกระสุนให้ยูเครนใช้ในการรบกับรัสเซีย ขณะที่รัฐบาลกรุงเคียฟเปิดเผยในวันจันทร์ว่ากองกำลังรัสเซียโจมตีพื้นที่ทางเหนือของบาร์มุตด้วยการระดมยิงปืนใหญ่พร้อมการโหมกระหน่ำเข้าใส่ เมืองบาร์มุตซึ่งตั้งอยู่ในเขตปกครองดอนเนสคือพื้นที่ที่มีการต่อสู้อย่างหนักมาเป็นเวลาหลายเดือน ขณะที่รัสเซียพยายามผลักดันเข้ามายึดพื้นที่ดังกล่าวโดยไม่ลดละ ขณะเดียวกันเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการใหญ่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้กล่าวว่าในเวลานี้รัสเซียเร่งโจมตีพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน ขณะที่วันครบรอบ1ปีของสงครามครั้งนี้ใกล้จะมาถึงแล้ว และว่าความต้องการกระสุนของยูเครนนั้นเริ่มสูงเกินอุปทานแล้ว
The reality is that we have seen the start already, because we see now what Russia does now, President Putin do now, is to send in
สโตลเทนเบิร์กบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นประเด็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่
thousands and thousands of more troops,
ต้องเร่งแข่งขันด้านโลจิสติกอยู่
accepting a very high rate of casualty.
พร้อมย้ำว่าสมรรถนะหลักเช่นกระสุน เชื้อเพลิง และชิ้นส่วนบางอย่าง ต้องไปถึงมือยูเครนก่อนรัสเซียจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในสนามรบ ความรวดเร็วจะช่วยชีวิตผู้คนได้
And therefore, the only way to ensure that Ukraine prevails as a sovereign nation is to continue to provide
เลขาธิการนาโต ออกมาให้ความเห็น
military support to Ukraine.
นี้เพียง 1วันก่อนจะมีการประชุมครั้งที่ 9 ของกลุ่ม Ukraine Defense Contact Group หรือการประชุมสุดยอดรัมสไตน์ที่กรุงบรัสเซลส์ซึ่งมีการคาดกันว่าประเด็นการร้องขอให้มีการเร่งผลิตกระสุนจะเป็นหัวข้อหารือหลัก นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน